ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมจอดำนะครับผมขึ้น Apple Logo ค้างแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับไปหาวิธีการทำเนี่ยเราก็ไปเจอว่าเขาต้องให้กดปุ่มแบบนั้นแบบนี้ แต่พอเราทำแล้วเราก็อาจจะเป็นจุดที่เราไม่สามารถกลับมาใช้เครื่องได้นะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดี คลิปนี้เนี่ยผมมีโปรแกรมมาแนะนำกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow นะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมมาแนะนำโปรแกรมจากทาง tenorshare นะครับผมในชื่อ ReiBoot นะครับผมเพื่อจะแก้ปัญหาแบบนี้นะผมจอดำ Apple Logo ค้างแบบนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาแบบนี้ได้ยังไงบ้างนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมผมอยากจะแนะนำอีกหนึ่งโปรแกรมจากทาง tenorshare เช่นเดียวกันนะครับผมในชื่อ icarefone for line นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ backup ข้อมูลเกี่ยวกับ Line นะครับผมย้ายเครื่องจาก iPhone ไป iPhone iPhone ไป Android อะไรเป็นแบบนี้เนี่ยก็สามารถไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วมุมขวาบนได้นะครับผมจะสามารถที่จะย้ายแชทต่างๆทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไฟล์ต่างๆเนี่ยจะสามารถย้ายได้หมดเลยจากปกติที่เราจะย้ายได้แค่ข้อความหรือว่าบางส่วนไปไม่หมดนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะย้ายได้ทั้งหมดเลยเป็นของ tenorshare เช่นเดียวกันนะครับผมไปดูได้ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับผมทีนี้เราไปดูในส่วนของ ReiBoot กันนะครับผมว่า ReiBoot เนี่ยทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูฟีเจอร์ที่เขาเขียนไว้ในหน้าเว็บไซต์กันก่อนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดต่างๆเนี่ยผมจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะฮะสำหรับ tenorshare ReiBoot เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นเครื่องมือในการกู้คืน iPhone นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของการกู้คืนระบบ iOS ด้วยนะฮะส่วนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะสามารถกดหนึ่งคลิกนะครับผมเพื่อเข้าแล้วก็ออกโหมดการกู้คืนได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำให้ดูนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการที่ว่าจะสามารถซ่อมแซมตัวระบบ iOS iPadOS tvOS ได้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่ารองรับในหลาย ๆ ระบบของ Apple Product มาก ๆ เลยนะฮะหรือว่าจะเป็นการ downgrade iOS สิบหก นะครับผมรูป Apple Logo ค้างนะครับผมหรือว่าการเปิด iPhone ไม่ติดนะครับผม iPhone ดับเองต่าง ๆ นะฮะสามารถที่จะรีเซ็ตตัว iPhone iPad นะครับผมหรือว่าจะเป็น iPod Touch ต่าง ๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ iTunes หรือว่า Finder ด้วยนะครับแล้วก็สามารถซ่อมแซมข้อผิดพลาดของ iPhone iTunes ต่าง ๆ ได้นะผมเช่นรหัสที่เขาจะขึ้นเนี่ยก็จะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งสาม สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ต่าง ๆ นะครับผมก็สามารถที่จะกดคลิกแก้ไขได้ง่าย ๆ เลยถ้าเราเจอปัญหาเหล่านี้ และสุดท้ายนะครับกับการรองรับ iOS ทุกรุ่นและอุปกรณ์รวมถึง iOS สิบหก รุ่นล่าสุดนะครับผมรวมถึง iPhone สิบสี่ ด้วย ซึ่งที่ผมจะมาลองในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็น iPhone สิบสี่ Plus นะครับผมก็จะลองให้รู้กันไปเลยว่ามันได้จริงหรือเปล่านะฮะก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเนี่ยจะต้องดูให้ดีก่อนนะครับผมว่าเราใช้ Windows หรือว่า Mac นะถ้าเป็น Mac เนี่ยก็มากดตรงนี้นะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนเป็น Mac ตรงนี้ก็ค่อยกดดาวน์โหลดนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ Windows เนี่ยก็สามารถกดในส่วนของ Windows ตรงนี้ได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้ง next เป็นแบบปกติที่เราทำทำกันนะครับหลังจากที่เรากด next next install มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ReiBoot ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดเปิดขึ้นมาได้เลยโอเค ทีนี้เนี่ยหน้าตาโปรแกรมมันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนของ tenorshare เนี่ยผมชอบของเขาอย่างหนึ่งมาก ๆ เลยก็คือในส่วนของภาษาเนี่ยเขาจะมีภาษาไทยด้วยนะครับผมตรงนี้นะฮะซึ่งเราสามารถกดตรงนี้นะเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้เลือกภาษาแล้วก็ เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผมอ่านี่เรียบร้อยเขาก็จะเขียนว่าซ่อมแซมระบบ iOS รองรับ iPhone iPad iPod Touch ต่างๆนะครับผมก็เรียกว่ารองรับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเป็นการที่บูตไม่ iPhone ไม่ติดขึ้น Apple Logo เป็นแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะ reboot ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเข้าสู่โหมดการกู้คืนต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถกดคลิกเดียวเข้าได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยขั้นแรกเมื่อเราเจออาการเป็นแบบนี้เนี่ยกดปุ่มต่างๆไม่สามารถที่จะเอ่อ reboot เครื่องให้กลับมาได้นะผมหรือว่าเจอหลังจากที่อัพ iOS แล้วเนี่ยขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับผมเราก็เตรียมสายในส่วนของแบบของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Lightning to ยู เอส บี A Lightning to ยู เอส บี C นะครับผมเราก็เลือกมานะฮะแล้วเราก็เสียบเข้ากับตัวเครื่องอีกฝั่งหนึ่งเข้ากับตัวเครื่องนะครับผมแล้วเราก็เสียบอีกด้านหนึ่งเนี่ยเข้ากับตัว iPhone ของเราเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็รอสักครู่นะครับผมอ่านี่เมื่อเราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว iPhone เราก็จะขึ้นมาเป็นเป็นแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหน้า iPhone ของเรานะผมตามชื่อที่เราตั้งไว้นั่นแหละก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับผมเมื่อเราอยู่หน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยหรือว่าเราต้องการจะเข้าสู่โหมด recovery ต่างๆเนี่ยก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับผมแต่ว่าของผมมันค้างอย่างนี้แล้วก็กดเริ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมพอเรากดเริ่มเนี่ยเขาจะมีสองอันนะครับผมก็คือซ่อมแซมเป็นแบบลึกนะครับผมแล้วก็ซ่อมแซมเป็นแบบมาตรฐานซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเป็นแบบว่า Apple Logo ค้างทั่วๆไปนะครับผมเหมือน อัพ iOS แล้วไม่ผ่านเนี่ยแล้วก็มากดซ่อมแซมมาตรฐานตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดการซ่อมแซมมาตรฐานนะครับทีนี้เนี่ยเขาจะโหลดในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ยล่าสุดของ iPhone สิบสี่ Plus จะเป็น สิบหกจุดหนึ่ง นะครับผมเราก็เลือกว่าเราจะดาวน์โหลดนะครับผมหรือว่าจะเราจะ refresh ดูอีกทีว่าล่าสุดแล้วใช่ไหมนะครับผมอันนี้ก็ล่าสุดแล้วเราก็กดนะครับผมในการที่จะดาวน์โหลดตรงนี้จะเป็นที่ที่เราจะเก็บไฟล์นะครับผมอันนี้ผมก็เป็น default ของเขาไว้เลยแล้วกันเนาะก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยจะรอนานสักนิดนึงนะครับผมขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆด้วยนะครับผมว่าของเราเนี่ยความแรงความเร็วอะไรแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองรอดาวน์โหลดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพอเขาดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาว่าแพ็กเกจเฟิร์มแวร์ สิบหกจุดหนึ่ง พร้อมแล้วนะครับผมหรือว่าใครเป็นรุ่นอื่นๆก็จะขึ้นมาเป็นเลขรุ่นตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นรุ่นโทรศัพท์ของเราตรงนี้เราก็สามารถกดเริ่มการซ่อมแซมมาตรฐานได้เลยนะครับผมโอเคทีนี้ตรงนี้ก็เช่นเดิมนะครับผมเราก็จะต้องทำการรอนะครับผมรอเหมือนเดิมนะครับโอเคตอนนี้ก็จะเห็นว่าพอเขาเริ่มทำการซ่อมแซมเนี่ยเขาก็จะ detect เองอะไรเองไปทำไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้เราก็ทำการที่จะรอตามเวลาโดยประมาณของเขานะครับผมตรงนี้เขาจะเขียนว่าสิบนาทีนะครับผมตรงนี้เราก็รอไปว่าเฮ้ยมันจะเสร็จเมื่อไหร่นะผมมันจะมีเสียงตึ้งดึงตึ้งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปตกใจนะว่ามันเป็นแบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผมมันไม่ได้มีปัญหานะเขาก็แค่เป็นการแบบ detect ตัวซอฟต์แวร์เอาซอฟต์แวร์เข้าไปใหม่อะไรเป็นแบบนี้นะครับผมเท่านั้นเองพอหลังนั้นจบแล้วนะครับผมเขาก็จะเด้ง iPhone กลับมาให้เรานะครับผมในส่วนของตรงนี้จะเห็นว่าเขามีโลโก้ Apple ขึ้นมาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าหล่อที่หน้าโปรแกรมเนี่ยก็พอสุดปุ๊บเขาเด้งมาเป็นหน้านี้เลยนะครับผมก็จะเขียนว่าการซ่อมแซมมาตรฐานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็ทำตามของเราไปเช่นใส่รหัสเครื่องของเรานะครับผมหรือว่า อุปกรณ์ทำงานใหม่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ลองกดซ่อมกันอีกทีนะผมตรงนี้แล้วก็กดเป็นเสร็จแล้วไปนะครับผมอ่ะเขาก็จะเด้งกลับมาหน้านี้ไม่มีอะไรแล้วอันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่หน้านี้กันนะครับผมว่าตรงหน้านี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับพอเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็เหมือนตอนเราอัพ iOS ปกติเนาะแล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปเลยนะครับผมทีนี้เหมือนเดิมครับเขาก็จะให้เราใส่ในส่วนของรหัสก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมใส่รหัสก่อนนะโอเคทีนี้ตัวหน้าจอเขาก็จะขึ้นว่าเอ่อตัว iOS Software เนี่ยอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็กด continue ไปได้เลยนะครับนี่แล้วก็มีดาวน์โหลดอีกนิดหน่อยนะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับผมเพราะว่าเฉพาะของผมนะครับผมในส่วนของ Apple ไอ ดี เนาะพอเราทำทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่า Welcome to iPhone แล้วนะครับผมแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็คือโทรศัพท์เรามันก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับผมตรงนี้ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับผมมันก็ใช้เวลาไม่นานมากนะถ้าแบบสมมติว่าเรามีปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมว่าการที่เราจะเสียเวลาทำแค่เนี้ยมันถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ทำได้ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องไปปวดหัวอะไรมากเนาะก็ลองไปทำกันดูนะครับผมสำหรับคนที่เจอปัญหานะและนั่นก็คือทั้งหมดแล้วนะครับผมกับ ReiBoot จากทาง tenorshare นะครับผมผมว่ามันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างสะดวกนะเราสามารถกดแค่คลิกตามขั้นตอนไปแล้วเราก็สามารถที่จะได้เครื่องกลับมาเลยนะผมไม่ว่าจะปัญหาหนักหรือว่าปัญหาเบาๆเป็นแบบอัปเดต iOS แล้วค้างเป็นแบบนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับบางทีเนี่ยเราไม่ได้มีเวลาที่ว่าจะไปศูนย์ซ่อมนะครับผมหรือว่าเราขี้เกียจที่จะต้องเดินทางรถติดแบบเสียค่าใช้จ่ายมากมายในการที่จะเดินทางไปเพื่อซ่อมเนี่ยโปรแกรมนี้ผมว่าตอบโจทย์นะมันประหยัดเวลานะครับผมง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับผมมันแบบครบจริงๆแล้วก็ปัญหาของเราเนี่ยมันแก้ได้จริงๆด้วยนะผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมเหมือนเดิมเลยลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมคลิปนี้ผมเตอร์ลากันไปก่อนหวังว่าเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ